ากาศวันนี้ในช่วง เที่ยงเที่ยง เก็บบรรยากาศมาฝากนี่ครับ เตรียมตัวเรือมารับ เพื่อที่จะเดินทางไปต่อที่วัดองค์หลุ อันนี้รถก็มาส่งแล้ว นี่คือเสบียง ที่จะขึ้นเรือ ครับ นี่คือแพปลาแพปลาตรงนี้ กิโลละ ปลาสวายปลาบึก 20 บาทเอง ปลาขาว กิโลละ 30 บาท ทำขี้เรียบร้อย นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเย็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆ เราจะเดินทางไปต่อที่ วัดองค์หลุพักสัก1 วัน รอพระอาจารย์ออกมาก็จะ ทำการ ขึ้นเรือไปต่อที่ วัดไกลเกรียงบรรจุเสบียงทีนี้ก็จะเข้าป่าแล้ว สัญญาณโทรศัพท์ทุกอย่างก็จะโดนตัดลง ก็จะไม่มีสัญญาณ หลังจากนั้น ก็อีก1 อาทิตย์ก็จะไปเจอ อีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะมีสัญญาณขึ้นมานิดหน่อยครับผมยังไงก็จะถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์ให้ดูนะครับ สาธุ เจริญพร เพื่อที่จะไปนั่งเรือเพื่อที่จะไปที่วัดองค์หลุ เก็บภาพบรรยากาศรอบข้างวิวสวยงามมากเลย นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็น่าจะช่วงบ่ายโมงแล้ว นั่งเรือชมวิว ไปอีกสักพักก็ คงไม่มีสัญญาณแล้ว แต่ที่วัดองค์หลุมีสัญญาณเนาะหลวงพี่เปียกเนาะ การนั่งเรืออีกหนึ่งลำก็เดินทางไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยเรือลำใหญ่ตัวนี้ก็ เรือลำนี้เราก็ขนข้าวสาร เป็นเรือลำเล็กเพราะว่าลมก็แรงด้วย ก็จะค่อยๆไปดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆ ชมกับทิวทัศน์ เป็นร้านอาหาร ร้านอาหาร ที่ ตอนเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม กินปลาเผา มีร้านอาหารเครื่องดื่ม ครับ บรรยากาศก็สวยงาม เย็นมากเลยอากาศน้ำใสปิ้ง โอ้ ได้มาปีละครั้ง โอเคครับสาธุเจริญพรญาติโยมเดี๋ยวเก็บภาพข้างหน้าให้ได้ชม เป็นตอนๆไปเนาะสาธุเจริญพร
ของเราครับ ครับ
หน้าตายังดีอยู่
นี่ก็มากันเรื่อยๆ <laughs> มากันเรื่อย
ตอนนี้อยู่องค์เดียวไหมตอนนี้
ๆครับครับ แต่ออกไปธุระเดี๋ยวมาอยู่มาพรุ่งนี้
ข้างบนข้างบนมันมีที่มีพระอยู่ ไม้ล้มตรงนี้มีอยู่
ไม้ล้มไม่มี ไม้ล้มไม่มีครับ แต่ก็มีจะบอกไม่มีก็ไม่ได้มีอยู่ท้ายรูปหนึ่งตรงกอไผ่หลังไม้ล้มไม้ล้ม
ไปแม่ฮ่องสอนนะไปแม่ฮ่องสอนรุ่นก่อนไปแม่ฮ่องสอนครั้งแรกอาจารย์หลีอาจารย์หลีโอ้โหไม่มี
แต่ชี่ไง
ไอ้สีมันดำไอ้สีมันนั่นมันจะดูขลังไง
มันจะได้ไม่เป็นสกาว มันสกาวคือว่าส่องหน้าส่องโยมใจบาตรเห็นหน้าโยมเนี่ย
แล้วก็เห็นไอ้ก็เป็นบาตรดำบาตรอะไรที่นั่นนะ
โอ้ยหนาแล้วเป็นไม่ตายแล้วครับ
ไหนจะเลย ไหน
ช่วงนี้ว่าง มีแต่อยู่แต่เอง
ให้มันไปที่พระไหม
มีสององค์ ไปไหนกันครับ
เปลี่ยนหนึ่งนะ เพราะว่าไหลจะสีอะไร
สู้ อู้ อู้ เออ ตัวเดียว
ขี้แพ้เนี่ย ตกใจนึกว่าเข้าห้องน้ำนั่นแหละ
ประสานถุงนั้นให้หมด หมดแล้วค่อยเดี๋ยว หลวงพี่ยังไหวอยู่ไหม
ได้อยู่ตลอดครับ
ยังไหวอยู่ใช่อันนี้เอาก่อน
ได้ทีหลังก็ได้ครับ
มันจะหนักอยู่ ขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป มันจะไปเดินหนักอยู่ตรงอ้อเอียงอะไรนะ เอาเอียงขึ้นไปหาเขาบันไดแล้วเดินหนัก ไปกลางก็ได้ข้อถ่วงก็ได้ ไม่ต้องตกใจถ้าพูดถึงว่า ออกไปฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นนี่ก็อย่าไปสายไปหาประชาชน ถ้าหลุดให้หลบมาทางซ้ายให้ได้ ซ้ายเดิน ถนนมันก็เดินผ่านนี่ได้มาแยกตรงที่เรามานี่ก็ได้ถ้าได้กลับไปที่ ไอ้
ตกใจ
ต้องมองกล้องด้วยต้องมองกล้องด้วย
น้ำตกเลตองคู ยอมรับว่าเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีก แห่งหนึ่ง ของเลตองคุ ใครมีโอกาสได้มาเยี่ยมจังหวัดตาก มาที่เลตองคุเนาะ เรียนเชิญเจริญพรทุกคน เข้ามาเยือนมาชม เที่ยวน้ำตกแห่งนี้เนาะน้ำตกเลตองคุ นี่คือน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งมี น้ำตกลงมานี่จะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง ก็อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางนู้น ทางนู้นจะสวย สวยงามมาก เราต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินถ่ายวิดีโอในครั้งนี้ สวยงามครับสวยงาม อะไรอ่ะ คืออะไรครับพระคุณเจ้า
ครับผมเล่นน้ำครับผม
อ๋อ
หาทางลงอยู่ครับ
ลงล่างเนาะ นี่ไงลงนี่เลยลงแม็ก
เรียงล่างครับชั้นสองล่าง
โอ้ยสวยงามมากเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะสวยงามกว่าฝั่งนู้นนะ โอ้สวยงามครับสวยงาม นี่คือสถานเที่ยว unseen ของเลตองคุจังหวัดตากเนาะ คือน้ำตกเลตองคุนะครับ ตอนนี้คณะพระสงฆ์เราได้มาเดินสำรวจดูแล้ว เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก โอ้ unseen unseen สวยสวยสวย ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเนาะว่าสวยงามขนาดไหน ถ้าบรรยายไปก็ คงไม่เท่ากับเห็นกับตา ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคือเป็นน้ำตกที่สวยงาม ติด unseen ของ <coughs> เลตองคุ จังหวัดตาก อ้าวถ้าใครมีโอกาสได้มาเยี่ยมมาเยือนเนาะ แวะมาเที่ยวที่น้ำตกเลตองคุกันเลย มีน้ำเย็นฉ่ำไหลอยู่ตลอดปี สาธุสาธุ